เราก็จะเป็นผู้รอดชีวิตนะครับ นี่เราก็มีไอ้นี่แล้วพยาบาลแล้ว <laughs> อาวุธประจำกายของเราเนี่ยดูเพื่อนเราไม่มีอะไรเลย โอ้ผู้หญิงทั้งนั้นเลยครับทุกคนผมผู้ชายคนเดียว แต่เปลี่ยนตัวละครยังไงวะยังไม่ได้ดูเลย โอเคมา ไม่รู้จะหลบผีจะหนีผียังไงมันไม่ค่อยถนัดเลยครับทุกคนดูดิ โอ้ อุ้ยมาว่าจะนี่ ให้ห่างนี่ให้ห่าง เดินได้ค่อยเป็นไหมเนี่ย ซ่อม แสดงว่าเพื่อนเราซ่อมทิ้งมาแล้ว โอ้ยมันดูโอ้เมื่อกี้อะไรเนี่ย จะเห็นเราไหมเนี่ยบังหาที่หลบก่อน อะไรไงมาแล้วมาแล้ว อย่าเห็นนะอย่าเห็นนะ โหใจเต้นแรงนะ ไป อย่ามาทางนี้นะไปแล้วครับมันไปไล่เพื่อนละ รอไปเพื่อนรอไป กลับมาด้วยผมมันอยู่ใกล้ๆครับทุกคน ไปแล้ว ไปแล้วบ๊ายบาย แต่หัวใจยังไม่หยุดเต้น จะกลับมาไหมเนี่ย ซ้อมไปก่อน โอ้โห ไม่ทัน ไปดีกว่าไปกว่า ลบหาที่หลบหาที่หลบ กลัวเจ็ดอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้มันเห็นได้ไงวะเนี่ย วิ่งสิเอวิ่ง เอวิ่งวิ่งเอวิ่ง หลบยังไงวะเนี่ยจะหลบยังไงวะเนี่ย ไม่รู้จะหลบยังไงดูถ้าหยุดนี่ก็คือ มันโดนแน่นอนนะถ้าหยุดเนี่ย ฮึบฮึบ ฮึบฮึบ บท่านดอกอุ้ยหัวใจยังเต้นอยู่ครับทุกคนนี่มันอยู่หน้าอย่างนี้ เฮ้ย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 โอ้มันเห็นอีกโอ้โหอะไรวะไป อุ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหมันอยู่ตรงนี้ ยืนกระโดดกระโดดเฮ้ยอ่ะ อุ้ยเราจุกสายจุกเก่งเอ้ย ไม่ทันแน่นอน มันไม่ทันหรอกเว้ย เฮ้ยมันอุ้ยดักหน้า ไม่ได้ไปดูมันมาแล้วมา
เอา
โอ้มันยากมันยากทุกคนมันยาก โอ้ตามติดตามติด เท่นมาอยู่ไหนเท่นมาอยู่ไหนมันมี เฮ้ย ตายนอนตายนอน ลองไปเพื่อนเพื่อน เพื่อนจ๋า ไปทำเครื่องให้เสร็จนะเพื่อนนะเดี๋ยวเราล่อผีเองเดี๋ยวล่อผีให้เอง ผีมันเพิ่งฝึกเล่นมาเนี่ยเฮ้ยกระโดดเด้าไปแล้ว รอดแล้วเว้ย โอ้พักเหนื่อยก่อน แม่ เหนื่อยชิบหายดอก ไอ้ ทีนี้ก็ ซ่อมเครื่องต่อครับทุกคนหาเครื่องก่อน เหลืออยู่3เครื่องนะทุกคน เพื่อนซ่อมไปแล้ว2เฮ้ย มาช่วยแล้วจ้าสาวเข้าทางไหนเนี่ยอุ้ยมัน2คนอยู่แล้วใช่ไหมเออ นี่เดียวก็เอา อึ๊บ ยังไปได้ละ เหลืออยู่2เหลืออยู่2ไม่ภาพมันแหลกๆวะเนี่ย มันเจ็บไงทุกคนบาดเจ็บ เดี๋ยวก่อนทุกคนดูภาพก่อนไปนึง เอ้ยต้องปรับก่อนเข้าเกมเหรอ น่าจะแบบ เครื่องร้อนหรือเปล่า โหดูมันแหลกมากทุกคน ทำมา อีก2เครื่องอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ยอะไรวะ นี่อะไรเนี่ย
โทเทมตัวนี้ใส่โทเทม
โอ้โหอย่างนานนี่ดอก
คำพังนี้ได้นะ ฆาตกรจึงลดพลังลง มันเป็นโทเทมไฟผม
อย่า
โทเทมแล้ว
เฮ้ยเครื่องอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โห คือเครื่องร้อนแน่นอนนะภาพเหล็กชิบหายเลย คนนี้ก็ซ่อมแล้ว อยู่ตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ ส่งสัญญาณหน่อยสิทุกคน วิ่งหารอบทิศแล้วเนี่ยไม่เจอ ไงเจอแล้วเจอแล้ว ข้างหน้าไปตรงไป โอ้จะเต้นแรงไหม เรียบร้อยเลยนี่หนึ่งเครื่องครับทุกคน อุ้ยมาข้างหลัง ข้างหลังเหรอ
รู้ไหม
อ๋อเครื่องพังเหรอ ไม่ใช่
เครื่องมันเซ็ต
เฮ้ยโอ้เพื่อนระวังหน่อยสิ กดไม่โดนใช่ไหมเนี่ย ผีรู้จักทิศผีรู้จักตำแหน่งแล้วเนี่ยตอนนี้ ป้าบ จอมเย็บเยี่ยมยอด สาวๆเยี่ยมยอดทุกคน ฮึบโอ้เกือบไม่ทันดูผีเมื่อกี้ เฮ้ยเอาดิต่อ คงยังไม่มาหรอกมั้ง
มีเครื่องแล้วก็
อุ้ยเพื่อนกดพลาดอีกแล้วทุกคนพลาดบ่อยมากเลย ตอนนี้มันกำลังจะมาผีหรือเปล่าผีทุกคนนะ เร็วๆๆๆ อึ๊บโอ้ ไม่โดนวะ
ไม่ใช่
ไม่ต้องเซาไปต่อ เพื่อนล่อผีให้หน่อยนะ โอ้โหนานจัดดีดอก มาแล้ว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  ผีมาแล้ว
อยู่
ยืนตรงไหนวะผี มาแล้วไปไปไปนี่นี่ นี่ก่อนทุกคน ทุกคนหนีเร็วหนีเร็วทุกคนหนีเร็ว
โดนได้เลย
ผีมันเล่นไม่เป็นเหมือนกูนี่แหละ โอ้โห
เอาชุด
เฮ้ย เสร็จหมดยัง
เขามีลมหนาว
เสร็จหมดแล้วประตูอยู่ไหนวะเนี่ยประตู
มีลม
อยู่นี่ เพื่อนเพื่อนจ้ามา เฮ้ยผีไล่กูอยู่บนเนี้ย
สัญลักษณ์ของผีกดเลย
เฮ้ยประตูอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างหลัง นี่บอกจะ เป็นทางขึ้นเทิงรถไฟไป
เออเมื่อกี้มันแล้วมาให้กูมาตรงนี้ทำไม ประตูมีหลายที่หรือเปล่าหรือว่าอยู่มีที่เดียว
มีสอง มันจะเป็นห้ามปากเป็นคนละฝั่ง
เฮ้ยเมื่อกี้มันมาฝั่งนี้นะเมื่อกี้ประตูนะประตูนะ
ต้องวิ่งขอบๆเลย ถ้าเราเข้าไปจะมีไฟ
อุ้ยอะไรวะนี่ เฮ้ย
อุ้ย
เพื่อนออกไปได้แล้วใช่ไหมตอนนี้
กล่องเฮ้ยอันนี้เปิด
ประตูเปิดแล้วเอ้ยกล่องเปิดเฮ้ยเหลือกูคนเดียวเหรอเนี่ย
มีแม้นอัน
เฮ้ยเหลือกูคนเดียวจริงด้วยวะ
นะแต่อันนี้นะ
ต้องเข้ากล่องครับ
มันเป็นผีอะไรเขา
เป็นกล่องปล่องไฟไหนวะอยู่ไหนวะเนี่ย
เป็นหลุม
เดี๋ยวผีมาปิดแล้วเนี่ย
มันปิดอะไร
ปิดแล้วมั้ง
มันหงสนิท
ประตูอยู่ไหนวะ
เพื่อนเปิดตรงไหนวะ
เฮ้ยทำไมกูมองไม่เห็นประตูเนี่ยเฮ้ยนี่ไงเนี่ย กระโดดกระโดดเอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่นะมันตรง
อ๋อแล้ว
ตรงนี้
ไม่ให้กูมาตรงนี้ทำไมวะ
สะโดดเลย
เฮ้ยอะไรวะ what the fuck จริง
หาประตู
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้ยประตูอยู่ไหนวะเนี่ย อะไรเนี่ยมันบอกให้กูมาตรงนี้เหรอ
เฮ้ยกระโดด
เฮ้ยประตูอยู่ตรงไหนวะเนี่ย โอ้โหทำไมหาทางออกยากจังวะ
ทางไปทางนี้
พอไม่อยากเจอนะเจอดีแท้
นี่แหละนี่นี่ไง
เพื่อนเปิดอยู่ใช่ไหมเนี่ยประตูนะ
เปิดแล้ว เพื่อนออกไปได้ไงนี่ไง
นี่ไงออกไปแล้วเด้อผีบ๊ายบายไม่ไปรอผีก่อนผีบ๊ายบายกันนะ
ไม่ทากัน
เฮ้ยไปกันนะผี ไปกันนะผี ไปเด้อผี ฮ่าฮ่าชนะเว้ย
AI ที่รีบ
กว่าจะออกมาได้ที่หาย ปาไปกี่นาทีวะเนี่ย10 กว่านาที โอเคครับทุกคนเดี๋ยวมากลับมาเล่นใหม่ขอบคุณที่รับชมบ๊ายบายจุ๊บๆ